องุ่นพันธุ์ S48 ที่มาของมันคือจากประเทศอิสราเอลเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูสวน ตอนนี้เราบุกสวนเพื่อเรามารับผลิตภัณฑ์ ดีจ้าทุกคน พิกต้าไม่กินเนื้อสัตว์พิกต้าเป็น vegetarian พิกต้าเป็นคนประเภทเขาเรียกมังสวิรัติพิกต้าไปพัทยา ไปชมสวนผักของพี่ที่ออฟฟิศก็คือพี่จุ๊บผู้จัดการเหมือนกัน แล้วภรรยาของพี่จุ๊บเนี่ยดูแลสวนผักสวนผักบ้านเฌอเอม อยู่พัทยา เราอะต้องการที่จะไปซื้อผักถึงแปลง เนื่องจากว่าเราสั่งเยอะมาก ก็สั่งหลายสิบถุง แล้วเราต้องการเอาไปฝากไง ประเด็นมันเป็นของฝาก ก็เลยไปที่สวนเององุ่นของสวนพี่จุ๊บอะพันธุ์ที่เป็นไร้เม็ดอะออกพอดี ซึ่งหวานอร่อยสด เลยพาทุกคนชมแปลงผักของพี่จุ๊บกับพี่เฌอเอมเนี่ยออร์แกนิกมาก อร่อยด้วยนะ ผักพี่เขาหวานนะ โดยเฉพาะผักสลัดที่เพกต้าอุดหนุนประจำอ่ะใช้คำว่าประจำเลยนะ คือกินสดๆได้เพกต้าพาเที่ยวดูนะว่า เนี่ยมีความร่มรื่นมาก นอกจากเรามาบุกเอาองุ่น S48 แล้วนะ เรามาดูดอกกระหล่ำปีนี่เห็นไหม โอ้ my god นี่นี่ แล้วก็มีมะเขือเทศ บักซีดา เฮ้ย นี่ก็อีกหนึ่งโอ้ดอกสวยมาก นี่ดูมือนะ ใหญ่กว่ามืออีกเห็นปะให้ดูผักเคลโอ้ฝั่งโน้นนี่กระหล่ำปีเลยนะน่ะ นี่เป็นกระหล่ำปีกลมๆอ่ะให้ดูอาณาจักรเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยโหกระหล่ำปีอย่างเยอะอะออร์แกนิก
กระหล่ำปีดอก
ส่วนพี่จุ๊บจะออร์แกนิกมาก นี่มีผักชีมาด้วย เคลก็เยอะ
เดือนกว่า
สวยนะเนี่ย สวยงาม พามาชมสวน นี่อันนี้ถ้าแบบยังเด็กน้อยอยู่ประมาณนี้เลยนะอันนี้ยังเด็กน้อยอยู่ เป็นกระหล่ำปีเด็กน้อยก็จะประมาณนี้ โตขึ้นมาหน่อยก็ประมาณนี้ แล้วก็พอโตขึ้นมาเป็นวัยหนุ่มสาวก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีนิดๆหน่อยๆ
แต่กระหล่ำดอก
กระหล่ำ ใช่ใช่หนูใช่คือเราจะมีหัวกระหล่ำปีเนาะทุกคนอันนี้ดอกกระหล่ำทุกคนรู้จักนะ เพราะว่าตลาดมีแล้วเรามาบุกอาณาจักร ผักที่เราไปเจอหรือองุ่นที่เราไปเจอก็เป็นออร์แกนิกมากซึ่งมีหลายประเภทนะผักอะนอกมีอะไรนะดอกกระหล่ำมีกระหล่ำ อันนี้จะเป็น แตงกวาลงแตงกวา
เฮ้ยไม่ใช่แตงกวา
ไม่ใช่แตงกวา
อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศขออภัย
อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศอันนี้ลงมะเขือเทศโอ้โหแบบ
มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศสีเหลืองอันนี้มะเขือเทศสีแดงอันนี้
ฝั่งนี้จะสีเหลือง
มันชื่ออะไร
ฝั่งนี้จะสีแดง
นี่สีแดง
แต่ตอนนี้ผลผลิตยังไม่ออกเพราะว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ นี่เป็นโรงมะเขือเทศ
อันนี้แตงกวาญี่ปุ่น
โอ้แตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่น
อันนี้ต้นแตงกวาญี่ปุ่น อันนี้ก็ยังเด็กน้อยอยู่
นี่เพิ่งจะออกนี่ออกแล้วนี่ออกเพิ่งจะออกกำลังออกดอกแล้วเริ่มออกดอกแล้ว
โอ้แตงกวาญี่ปุ่น
เนี่ย มันจะมีทุกข้อเลย แล้วแต่ว่ามัน
นี่จะมีตะข่ายนะเห็นไหมแต่ต้องมีตะข่ายล้อม ให้
เอาไว้ให้
ต้นเกาะ โอ้ใครไม่เคยเห็นนะเนี่ยดูสิต้นแตงกวาญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราไปดูในโซเชียลมีเดียเอานะแต่อันนี้ต้นให้ดูว่าเนี่ยเรือนแตงกวาญี่ปุ่นเห็นไหม ต้องมีตะข่ายด้วยเห็นไหม นี่ก็จะมีทั้งแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็มะเขือเทศ ไม้กฤษณาพี่จุ๊บมีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะก็เลยไปดูซึ่งก็มีขั้นตอนอีกนะในการที่จะทำให้ไม้กฤษณาเนี่ยเขามีน้ำมันเรา search ดูในข้อมูลไม้กฤษณานี่ถ้าเอาไปสกัดน้ำมันนี่ราคาหลายบาทนะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันก็คือเอามาทำน้ำมันหอมได้อ่ะ ต้นกฤษณา หลังบ้านของเจ้าของสวน นี่ต้นกฤษณา เป็นไม้ที่ให้น้ำมันกฤษณาทุกคนก็จะเข้าใจว่ากฤษณานี่คือให้น้ำมันเอาไปสกัดเป็นน้ำมันกฤษณาได้นี่ ต่อเข้าไปนี่ให้พี่จุ๊บตามให้ดู หอมไหม
มันจะเป็นหอมหอม
เห็นไหมพอถอนออกมาจากต้นกฤษณาแล้วเราก็มาดมหอมจริงว่ะ แล้วเราจะเอาน้ำมันจากต้นกฤษณา
ต้องเอาไปกัด
ต้องเอาไปกันเวลาไปกันเราต้องเอาไปยังไงอะ
กัน
ต้องตัดไปเหรอ
มันต้องตัดแล้วก็ไปนั่งเอาเฉพาะ เกาๆไอ้พวกนี้ไปอ่ะ ไปแช่เอาไป
เกาเปลือกออกใช่ไหมเกาเปลือกแบบนี้เหรอ
เอาเฉพาะไอ้ตัวเนี่ยเอาเฉพาะไอ้ตัวดำๆเนี่ยเอาไป
อ๋อ
แล้วก็เอาไป
เอาเฉพาะต้นน้ำเรา
กัน
เอาไปกันโอ้ยพี่จุบตอกไปถึงข้างบนเลยนี่เนาะ โอ้ยบืดบาส วิหอมจริงแฮะ เป็นความรู้ใหม่ ไปหลายรอบแล้วขอเก็บมาเป็นความรู้แล้ว memory ไว้ว่าเอ้ยเนี่ยเราอะได้ไปเที่ยวด้วย แล้วเราก็สนุกสนานกับความรู้ที่เราก็ไม่เคยทำด้วยนะ ก็ไปเห็นน้องเขากำลังเตรียมดิน มันมีขั้นตอนแล้วกันอะ
เออ
เจ้าของสวนกำลังทำปุ๋ยไส้เดือนให้ดู
สมมติ เนี่ยสมมติอย่างนี้นี่ก็เอาใส่เข้าไปเปิด
ใส่เข้าไป
แล้วก็ปั่น
อ๋อ เหมือนเราร่อนน่ะเนาะใช่ไหม
ตัวไส้เดือนมันก็จะไปออกนู่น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 
อ๋อ แล้วตัวไส้เดือนจะไปออกข้างหลัง
อันนี้ ออกข้างหลังนู่นไอ้ ที่รองอยู่เนี่ย ที่ไส้เดือนก็จะออกมาตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็เอาอันนี้ไปใช้
โอ้
แล้วก็หมุน
แล้วก็เอาไปใช้เป็นปุ๋ยอะเนาะ
อันนี้ก็เอาไปทำเป็นไอ้วัสดุเพาะ ไอ้ผักสลัด
อ๋อ เป็นเอาไปทำปลูกผักสลัด
ผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ1 ต่อ 1
อ๋อ ผสมปุ๋ยมะพร้าว1 ต่อ 1
แล้วก็
อันนี้คือรอเตรียมไปเข้า process ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันอะไร
เนี่ยไส้เดือน
นี่ไส้เดือนนี้ออกมาแล้ว
อ๋อ อันนี้คือที่เรากลั่นออกมาจากตรงนี้เราออกมานี่
นี่
อ๋อ
อันนี้คือแยก
เราไปทำอะไรต่ออ่ะ
มาแล้วอันนี้เตรียม
เตรียมเอาไปนู่น
นี่ไง อันนี้คือไส้ไอ้ ขี้วัวเนี่ยหมักมันหมักก่อนเอาน้ำใส่แล้วก็แช่ไว้
อ๋อ
ประมาณกี่วันวะโบนะ
3 ถึง 5 วันอะ
โอ้
3-5 วัน
โอ้โห
แล้วก็เอาน้ำออกเพื่อให้มันความเค็มมันหายไปก่อน
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ก็คือทุกบ่อเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกันใช่ไหม
ตัวมันเปื่อย
ก็คือ3
ใช่
ถึง 5 วันให้น้ำมันออก
ใช่แช่น้ำไว้ก่อนพอแช่น้ำปุ๊บแล้วเอาน้ำออกนะพอเอาน้ำออกประมาณ2 ครั้งมันจืดก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไส้เดือนไอ้ตัวนั้นนะเอามาใส่ให้มันกิน
อ๋อ ก็คือปุ๋ยเนี่ยมันแห้งแล้วก็เอาน้ำใส่
อืม อืม
สัก2 ครั้ง
อืม
แล้วก็เอาไว้3 ถึง 5 วันแล้วก็ ให้ดินมันปรับสภาพอะเนาะใช่ไหม
ให้ไอ้เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยแล้วก็เอาไส้เดือนใส่ได้เลย
อ๋อ แล้วก็เอาไส้เดือนมาใส่ อ๋อ โอ
ถ้าไม่ให้ม่ไม่ได้นะไม่ใหม่แล้วมัน
แล้วไส้เดือนมันมาช่วยทำอะไรในเนี้ย
กิน อันนี้เป็นขี้วัวไง
อ่า
นี่เป็นขี้วัวนมพอไส้เดือนมันกินมันก็จะขี้แล้วมันก็จะเอาอันเนี้ยไปใช้หลังจากประมาณกินขี้ประมาณเดือนหนึ่งมั้ยประมาณเดือนนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็กินหมดกินหมดมันก็จะกลายเป็นขุยๆอย่างนั้นนะ
ก็เอาไปปลูกผัก ออร์แกนิกของเรา
ผสมกับขุยมะพร้าว1 ต่อ 1 ส่วนใหญ่อันเนี้ยเอาไว้เพาะอย่างเดียวเลย
อืม โอ้ส่วนใหญ่ไปเพาะอย่างเดียว
เอาไว้เพาะไอ้ตัวเพาะผักสลัดอย่างเดียวไม่ได้เอาลงแปลง เพราะไม่ไหว
อืมอืมเออ
ลงแปลงมันเยอะอันนี้เอาไว้เฉพาะเพาะเม็ดอย่างเดียวโอเคหน่อย
อ่า
มันใช้น้อย
โอเค อ่ะหลังจากเราเห็น ปุ๋ยแล้วนี่ไง เห็นไหมดินที่เอามาปลูก แล้วก็เป็นอาณาจักรแปลงผัก เห็นอาณาจักรแปลงผักหรือยัง ลูกค้า จับจองกันทุกต้นนะคะ ไม่ต้องห่วง ขายไม่เพียงพอค่ะ ขายไม่เคยเพียงพอนะคะ สวยงามมาก Mini cos
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็น butterhead
Butterhead butterhead
Butterhead
อันนี้อะไร red
อันนี้ red ปัตตาเวีย
Red อะไรนะ
Red ปัตตาเวีย
Red ปัตตาเวีย อันนั้น mini cos หนูแน่เลย
อันนี้ mini cos อยู่
Mini cos อยู่โน่น นี่ mini cos นี่คือแบบอร่อยสุด อร่อยมาก
Cos
อันนั้นอะไรนะ
Red mini cos
เออ red mini cos นี่ยังไม่เคยชิม
มันก็เหมือน
แต่มันก็จะอร่อยเนาะไม่เคยถึงหนูอ่ะ คือคนจับจองกันหมด ข้างหลังอะไรพี่จุ๊บนั่นน่ะ ข้างหลังตรง
เป็น
เนี่ยอะไร
ชื่ออะไร
ผักสลัดนี่แหละ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ละ
ได้ละ
เจ้าของสวนงงจำไม่ได้
หลายพันจัดต้องถามคุณเชอแอมครับ
นู่น
cos ใบยาวอีกพันหนึ่งอันนี้ mini cos แต่อันนู้น cos
cos ปกติ
ใบมันจะยาวกว่า
อาณาจักร อาณาจักรนะจ๊ะ